ถึงจะเลยทุ่มหนึ่ง
ถ้าถึงทุ่มครึ่งนะทัน ทุ่มครึ่งอ่ะถึงทุ่มครึ่งอ่ะทัน
ถ้าเกิดไม่ติดงานก็กลับมาทันก็ทันนะต้องดูอีกทีว่าเขาจะประชุมหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ถ้าว่างเมื่อไหร่โทรหาแม่เลยแม่วันนี้ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโทรล่วงหน้าก็ดีอ่ะ นะแต่ว่าแม่ก็พยายามที่แบบวันนั้นไม่ว่างวันนี้ไม่ว่างก็พาเขาไปอ่ะ แล้วก็ วินเนอร์แม่ฝากไว้สองเรื่อง The Winner วันที่2เนี่ยไปดูซิว่าติดอะไรไหม ถ้าเกิดไม่ติด ให้โทรบอกเพราะว่าบัตรมันต้องหา คนเยอะ แต่ว่าไปฟังแล้วดี คุณหมอสอนทั้งวันเนี่ย คน 30,000 คน โอเค ไม่ได้ยังกลับติดไปไหนเนี่ย ที่ไปส่งว่า อาศัยว่าใช้สินค้าแล้วก็ เอาอะนะแต่ว่าคนที่เก่งกว่าแม่น่ะมีเยอะ เขาทำเดือนหนึ่งเขาได้120,000อ่ะเดือนเดียวอ่ะเขาได้เป็นแสนเลยอ่ะ ก็คือแบบเขามีองค์กรอยู่แล้วเขารู้จักคนเยอะเขาสปอนเซอร์เขาทำงานทุกวันเขาออกทุกวันวันสามเคสสี่เคสแต่แม่เนี่ยวันหนึ่งเคสมันบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้แต่เรามีงานประจำของเราใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสแหมเราได้พิเศษขึ้นมา 4-5 หมื่นก็โอเคแล้วอ่ะถูกปะ จากรายเป็นรายได้เสริมไงแต่ว่าถ้าแม่ยังอยู่ในลู่วิ่งอันนี้นะแม่ไม่เลิกลาไม่ท้อนะบางครั้งคนพูดเขาก็ไม่เอานะเขาไม่เข้าใจเขาก็ อะไรหลอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจเครือข่ายมันหลอกเยอะไง บางคนไม่เข้าใจก็ไม่เอาพูดไปไม่ได้หรอกอะไรได้เป็นล้านเวอร์ว่าอะไรเงี้ยเขาไปบอก10 คนอ่ะ ถ้าเข้าใจ5 คนอ่ะเข้าใจ5 คนอ่ะ เราท้อไหมไม่ท้อฉันเปิดโอกาสให้คุณคุณไม่เอาเรื่องคุณแต่แม่ก็ยังอยู่ในลู่วิ่งอันนี้แม่ยังไม่ได้ออกจากลู่วิ่ง แต่คุณหมอก็ตั้งเป้าให้คนไทยทุกคนเลยมีรายได้
ก็ทำ
ก็เป็นไหวกัน โอ้โหแล้วยังไม่นอนแล้วพรุ่งนี้ไปทำงานแล้วไม่ง่วงนอนเหรอ
ที่ดีละลาย
แปลกนะ
ผ่านใครมากมายที่รู้ แต่ว่าตอนที่เราทุกใจ มองหันไปไม่เคยเจอใคร มีเพียงสองเราเท่านี้ แต่นี่ชีวิตคน พยายามดิ้นรนค้นหาเรื่อยไป กับอะไรที่เป็นของโลก แต่จะมีสักกี่คนเข้าใจ ว่าความรักนั้นไม่ต้องการอะไร มาเกิดใจเกิดใจเข้าใจกัน บางทีคนเราเหมือนจะลืมเข้าใจ ว่าอะไรที่มีความหมายและสำคัญ อย่าลืมคำว่ารักคำนั้น อย่าลืมความรู้สึกนั้น คำทุกคำต้องมีค่าและฟ้าไว้ใจ รักคนนั้น เคยบอกกันแล้วกัน ที่และวันไม่เลยผ่านอย่าให้อะไรมาบังรักเรา โอ้
ได้
ว่าที่เราจะกันว่าเรา เก็บเอาไว้สิ่งเรานั้นอย่าให้มันลบเลือน ก็จะมีบางที่คนเข้าใจ ว่าความรักนั้นไม่ต้องการอะไร ความใจกับใจที่ให้กัน บางทีคนเราเหมือนจะลืม ว่าอะไรที่ดีคือความหมายและสำคัญ อย่าลืมคำว่ารักคนนั้น อย่าลืมความรู้สึกนั้น คำทุกคำต้องมีค่าแต่ต้องไว้ให้ อย่าลืมรักคนนั้น เคยบอกกันแล้วกัน เพียงแค่ทีละวันไม่เลยผ่านอย่าให้อะไรมาบัง เรา
ได้ ได้ละ
รักฉันนั้น อย่าลืมความรู้สึกนั้น คำทุกคำนั้นมีค่าแต่ต้องไว้ให้ อย่าลืมคำรักฉันนั้น เคยบอกกันแล้วกัน เพียงทีละวันไม่เลยผ่าน อย่าบอกว่ามันบอกว่ามันได้อย่าลืมคำรักฉันนั้น อย่าลืมความรู้สึกนั้น คำทุกคำนั้นมีค่าแต่ต้องไว้ให้ อย่าลืมคำรักฉันนั้น เคยบอกกันแล้วกัน เพียงทีละวันไม่เลยผ่านอย่าให้อะไรมาบังรักเรา